สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> เราจะมาดูโมเดล จีนนะครับ จากซีรีส์ภาพยนตร์สามก๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลของม้าเฉียวนะครับ เป็นของค่าย สามศูนย์สาม Toys รหัส เอ็ม พี ศูนย์สองเจ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเอ่อ Exclusive Copper Version นะครับ ก็คือจะมีชุดของ ธงแล้วก็เอ่อหมวกเพิ่มมาจากชุด standard นะครับ อันนี้กล่องน้ำตาล ตัวนี้จะเป็นกล่องสีด้านในครับ ดูแพ็กเกจก็ทำมาดูดีมากเลยครับ เป็นกล่องสีเทาๆ แล้วก็ตัวอักษรสีทองเรืองแสงนะครับ เงาๆ รหัส เอ็ม พี ศูนย์สองเจ็ด เดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องออกมาดูนะครับ เป็น Windows นะครับ เปิด กล่องก็ทำมาอย่างหรูเลย เป็นระบบแม่เหล็ก เปิดกล่องออกมาก็มีตัวกระดาษอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี ชุดของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นประวัติของม้าเฉียว แล้วก็มี ตัวรหัสนะครับ แล้วก็วันเดือนปีผลิต เป็นบุ๊กมาให้ดูดีเลยกระดาษแข็ง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือการแต่งกาย ประมาณนี้เป็นสีขาวดำนะครับ อ้อมีสีหน่อยๆ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะว่าคืออะไร เป็นตัวอักษรจีนประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ครับเป็นธง มาในชุด เป็นธงผ้าสีฟ้าเทานะครับ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดโฟมออกมาก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ่น หุ่นม้าเฉียวนะครับ นอนมาในกล่อง โอ้ ตัวหุ่นรู้สึกว่ามีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนัก รายละเอียดของชุด เอ่อ ตัวนี้เป็นชุด เกราะเหล็กนะครับ อืม เป็นไงครับ เห็นไหม เห็นหน้า งานปั้นออกมาดูดีแล้วนะครับ ตัวชุดเกราะนี่ก็คือเป็นเหล็ก เป็นโลหะร้อย โห งานละเอียดครับ พวกนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับเนี่ย ไอตัวนี้ด้วย เงาเงา ก็คือเอามาร้อยทีละชิ้นเลย ในส่วนอันนี้ก็คือเป็นผ้า ผ้าก็ถ้าสังเกตก็จะมีลายนะครับ เห็นไหม มีการปักลวดลายออกมา ตามตัวผ้านะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันต่อ แต่ว่าตัวหุ่นนี้มีน้ำหนักมากเลยครับ เพราะว่าชุดเกราะนี่คือเป็น ที่จับจับดูเป็นโลหะหมดเลยอะ ทุกส่วนเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกัน ก็จะมีตัวนี้คือเอ่อผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมด้านหลัง แกะออกมา ผ้าคลุม อ่า ประมาณนี้ ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมสีขาว เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าธรรมดาไม่มี แกนลวดดัด แล้วก็อันนี้ก็คืออันใหญ่ๆนี่ก็คือน่าจะเป็นฐานธง อ่าใช่ ตัวนี้จะเป็นฐาน ฐานที่ตั้งธงของม้าเฉียวนะครับ อืม มีน้ำหนัก แล้วก็ธงเสียบเข้าตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมวก เวอร์ชันนี้ก็จะมีหมวกมาให้สองใบนะครับ จะเป็นหมวก เหล็กเหมือนกัน แล้วก็มีพู่เป็นเชือก เป็นด้ายสีขาวๆ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นโลหะ หมวกเหล็ก มีน้ำหนักเลยนะครับ ดูโดยรอบ ถ้าเป็นเอ่อเวอร์ชัน standard นี่ก็คือเขาจะให้หมวกมาแค่ใบเดียวนะครับ อันนี้ ก็จะเพิ่มมาสองใบ อันนี้ก็จะเป็นหมวกเหมือน คล้ายๆหมวกซามูไรญี่ปุ่น ก็คือมีพู่เหมือนกัน วัสดุก็มีเป็นเหล็กแล้วก็มีหนัง บ้างแซมมานะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นเหล็ก แล้วก็มีน้ำหนักรายละเอียดงานถือว่าเนียบเลยครับ เห็นไหมครับ ดูรอบๆ เป็นเหล็กตรงนี้คมมากเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอด งานเนี้ยบละเอียด แล้วก็จะมีเอ่ออันนี้ก็คือเป็น เอ่อปิ่นปักผม อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถ ปักไปกับที่หัวของ ตัวโมเดลมาได้ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ปักมาก็จะประมาณนี้ มันก็จะดูดติดอยู่ที่หัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปกัน เปิดกล่องมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้เอ่อเป็นกำมะหยี่นิ่มๆนะครับ เอาไว้ประดับตกแต่งในส่วนของตรง คอเป็นมาพันคอของม้าเฉียว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าที่ว่าไปรัดเอวนะครับคลุมเอว เดี๋ยวผมแต่งให้ดู แล้วก็จะมีเอ่อฐาน ฐานเนี่ยคือเป็นฐานพลาสติกธรรมดานะครับ ฐานธรรมดาทั่วไปหนึ่งต่อหก แล้วก็อันนี้เป็น ทวนครับ ทวนของม้าเฉียว อันนี้ก็มีน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นโลหะ หมดเลยเหมือนกัน แต่ไอ้ตรงสีดำๆผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ไม่แน่ใจ แต่ไอ้ตัวนี้คือโลหะนะครับ รายละเอียดทำมาโอเคเนียบมากเลยครับ หัวสิง ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของธง อันนี้คือที่ต่อธงนะครับ เป็นสามง่าม สามารถเอามาเสียบต่อ หมุนต่อให้มันยาวขึ้นแล้วก็จะ เสียบเข้าไปกับที่ฐานธงนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อกระบี่ อืมกระบี่ก็มีน้ำหนักนะครับ เป็นโลหะเหมือนกัน งานคือละเอียดเนียบมากเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมชักออกมาให้ดู อ่า ถือว่า โอเคนะครับ สวยมาก เป็นโลหะหมดเลยเหมือนกัน มีน้ำหนัก แล้วก็ไอ้ส่วนของตัวนี้ก็คือเป็นเสา เสาค้ำธรรมดาทั่วไป โอเค อันนี้คือผมจับมาแต่งตัวใส่อุปกรณ์ที่เขาให้มาเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีมือนะครับ มีให้เปลี่ยนอีกสามคู่ มากับตัวหุ่นอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดสี่คู่ แล้วก็จะเป็นพวกขนอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อาวุธธงด้านหลังนะครับ ผมใช้เวลาแต่งก็เป็นชั่วโมงอยู่นะกว่าจะเสร็จ ด้วยชิ้นส่วนอะไรของมันก็คือเป็นชิ้นส่วนที่มัน เล็กๆน้อยๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการจัดหรือว่าใส่อะไรต่างๆ เอ่อ แล้วก็บางชิ้นส่วนเนี่ยอย่างตัวเนี้ย มันจะเป็นหนัง ไม่แน่ใจว่าหนังแท้หรือหนังเทียมนะครับ มันก็อนาคตมันก็จะ เสี่ยงที่จะลอกหรือว่าเปื่อยได้นะครับ ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆที่น่าเป็นห่วงก็ไม่น่ามีนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นโลหะ ห่วงอย่างเดียวก็คือมีชุดหนังพวกนี้ครับ เป็นหนังก็จะต้องดูแล ดีๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็คือหมวกนี่รายละเอียดก็คือโอเคเลย สามารถเอามาใส่กับหัวของตัวม้าเฉียวได้เลยนะครับ หมวกก็มีมาให้เปลี่ยนสองใบ นี่อีกใบหนึ่งก็ประมาณนี้ เห็นไหม เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ในส่วนของธง ธงนี่ก็นี่เลยฐาน เป็นผ้านะครับ แล้วก็มีตัวอักษร ไอ้ตรงสามง่ามนี่ก็เป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยของโมเดลตัวนี้กัน อันนี้ หัวปั้นนะครับ ของม้าเฉียว ต้นแบบก็คือเอามาจาก ซีรีส์นะครับ สามก๊กจาก เอ่อภาพยนตร์ซีรีส์สามก๊กเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ใครหลายๆคนนั้น ชอบนะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน ติดตามอยู่ตลอดนะครับ ประมาณนี้เลย ลองให้ดู โดยรวม อื ผมชอบชุดเกราะนะครับไอตัวเกราะโลหะนี้เขาจะทำรายละเอียด detail ของตัวงานมาได้ ถือว่าเนี้ยบมากเลยนะครับ ตัวเกราะยาง พี วี ซี หรือพลาสติก งานก่อนๆที่เคยออกมาผมก็มีเก็บบ้างนะครับ แต่ว่า พอมาเก็บตัวเกราะโลหะแล้วรู้สึกว่ามันมัน คุณภาพมันต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ เรื่องรายละเอียดของงาน detail อะไรพวกนี้ครับ เขาจะรู้สึกว่าเนี้ยบกว่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหมวกให้ดู เดี๋ยวลองเอาหมวก อันนี้กัน มือเดียวเนาะขอ ช้านิดนึงนะครับ เอ่อ ก็จะใส่เข้าไป อ่า โอเค อ่า พอใส่หมวกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ยังไม่ได้จัดท่าทาง โอเคเท่าไหร่ อ่า ประมาณนี้ อันนี้หมวกก็คือเหมือนคล้ายๆหมวกของทรงนักรบญี่ปุ่น อืม ตัวแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ที่เขา ให้มาก็สมราคานะครับ ดูแล้ว หรูหราเลยพอสมควรเลยครับ นี่อีกหมวกอีกใบหนึ่งก็จะมีอย่างนี้เลย อีกใบหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในนี่ เวอร์ชันนี้จะให้หมวกมาสองใบนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน standard ปกติก็จะมีแค่ หมวกใบเมื่อสักครู่นี้ใบเดียว แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มัน อืม มันดูคับๆนะใบนี้ อ่า ประมาณนี้แต่งให้สวยๆกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ หมวกใบนี้ก็ ถือว่าสวยงามนะ มีน้ำหนัก แต่งานพวก สามศูนย์สาม หรืองาน จีนสามก๊กเขาดูฐานก็จะเป็นฐาน ธรรมดาทั่วไปหนึ่งต่อหกทั่วไปนะครับ ฐานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นฐานปกติ โอเค งั้นคลิปนี้งั้นขอเอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็จะลงไว้ในท้ายคลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ